ต่อจากการประชุมที่อำเภอเมืองนครราชสีมานะคะ ท่านรองนายกก็ไปที่อำเภอสีคิ้วด้วย ไปลงพื้นที่ไปรับฟังความเดือดร้อนไปแก้ปัญหาของพี่น้องประชาชนนะคะ
อืม ค่ะ
ท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเศรษฐกิจเพื่อสังคมค่ะ ได้เดินทางไปที่บ้านน้ำเมาอำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมา เพื่อรับฟังแก้ไขปัญหาข้อพิพาทการถือครองที่ดินสาธารณประโยชน์บ้านน้ำเมาค่ะ นายประเสริฐจันทรรวงทองรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวง เศรษฐกิจ ขออภัยค่ะว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะคะลงพื้นที่ตรวจราชการที่บ้านน้ำเมาอำเภอสีคิ้วกรณีเสียค่ารังวัดแต่ไม่ได้โฉนดจากการที่พบราษฎรที่มีปัญหาข้อพิพาทที่สาธารณประโยชน์บ้านน้ำเมาค่ะโดยเมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ ทางราชการนะคะก็ได้ขึ้นทะเบียนเป็นที่สาธารณประโยชน์เนื้อที่ประมาณ หกร้อยสี่สิบแปด ไร่ต่อมาค่ะหลังจากที่มีการตัดทางหลวงหมายเลขสองถนนมิตรภาพผ่านที่ดินแปลงนี้ ที่ดินแปลงนี้ก็เลยถูกแบ่งเป็นสองส่วนนะคะทิศเหนือเนี่ยเนื้อที่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ไร่ส่วนทิศใต้เนื้อที่ประมาณสี่ร้อยเก้าสิบสี่ไร่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ค่ะ
โดยทางราชการนะคะได้ตรวจสอบแนวเขตค่ะเพื่อหาข้อมูลในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ทางราชการได้ข้อมูลมานะคะเพื่อที่จะมาออกหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวงนะคะแต่มีการคัดค้านและเรียกร้องผ่านทางสมัชชาเกษตรกรรายย่อยภาคตะวันออกเฉียงเหนือเพื่อให้ทางราชการแก้ไขปัญหาเป้าหมายรวมทั้งขอให้ทางราชการออกเอกสารสิทธิ์ให้ซึ่งอำเภอสีคิ้วนะคะได้สำรวจรังวัดทำแผนที่เพื่อออกหนังสือสำคัญสำหรับที่หลวงและทำรายละเอียดแปลงที่ดินที่ราษฎรบุกรุกถือครองปรากฏอยู่ที่นะคะเพียงแค่ แปดสิบ ไร่เท่านั้นและการชี้ชัดเห็นร่องรอยหลักฐานการอาศัยอยู่มาก่อนทางราชการก็ควรออกโฉนดให้แนวทางการแก้ไขปัญหาต้องพิสูจน์สิทธิตามที่กฎหมายกำหนดการร้องเรียนสาเหตุเกิดจากไม่มีหลักฐานเพียงพอในการยืนยันสิทธิ์ค่ะโดยท่านรองนายกรัฐมนตรีได้รับทราบปัญหาและจะนำข้อร้องเรียนของกลุ่มพี่น้องประชาชนทั้งหมดนำเข้าสู่การพิจารณาในที่ประชุมคณะรัฐม- คณะรัฐมนตรีต่อไปค่ะ
ท่านก็มาดูปัญหาหลายปัญหาเลย
ค่ะ
ทั้งติดตามเรื่องของการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวในเชิงนิเวศเชิงธรรมชาติ
อืม
ไปดูเรื่องของแก้ข้อพิพาทเรื่องของปัญหาที่ดินแล้วก็ท่านไปดูเรื่องของเด็กๆที่หลุดออกจากนอกระบบการศึกษาด้วยไม่ว่าจะเป็นเพราะความยากจนหรืออาจจะมีสิ่งแวดล้อมไม่เอื้อต่อการที่จะไปเรียนหรือว่ามีปัญหาครอบครัวท่านก็มาดูเรื่องของเด็กๆที่หลุดออกนอกระบบการศึกษาเพื่อที่จะดึงเด็กเหล่านั้นเนี่ยกลับมาเป็นหนึ่งในนโยบายสำคัญของรัฐบาลชุดนี้เหมือนกันค่ะที่จะทำให้เด็กที่หลุดออกนอกระบบการศึกษาเนี่ยเป็นศูนย์
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม นะคะก็ถือว่าเป็นเป้าหมายนะคะที่จะต้องทำให้ได้นะคะซึ่งแน่นอนค่ะอย่างที่น้องน้ำฝนบอกเลยนะคะว่านอกเหนือจากเรื่องต่างๆแล้วนะคะเรื่องนี้แหละที่เรื่องเกี่ยวกับการศึกษาเนี่ยท่านรองนายกรัฐมนตรีนะคะก็ต้องขอลงพื้นที่ไปติดตามกันหน่อยค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ